รักเราไม่เท่ากัน ตอนที่ 13 สาเหตุที่หายไป มึงมีลูกแล้วเหรอ ไม่ใช่แค่น้ำเสียง แต่สีหน้าและแววตาของพร้อมดูตกใจแบบสุดๆ แล้วสักพักก็ทำทีเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูด เพราะความเป็นไปได้ในเรื่องนี้แทบจะไม่มี เซฟ มึงจะมีลูกได้ไงอ่ะ ในเมื่อมึง กูทำไมอ่ะ ผมถามย้อน และนั่นทำให้พร้อมเบิกตากว้างหนักไปกว่าเดิม เซฟ จะบอกมันจริงเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ เจมที่มองอยู่นานกระซิบถาม นั่นเลยทำให้ผมลังเลว่าควรจะพูดอะไรต่อไป หากผมบอกไปว่าพายุคือลูกของมัน พร้อมจะทำยังไงต่อ แต่พอได้เห็นสีหน้าตกใจของมันก่อนหน้านี้ ไม่ได้ให้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าบอกไป มันจะรับเรื่องนี้ได้หรือเปล่า ดูทำหน้าเข้า มึงคิดว่าคนอย่างกูมีลูกจริงเหรอ ผมหัวเราะออกมาเบาๆ กูจะไปมีลูกได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อกูไม่ได้คบใครสักคน ใช่ไหม เจม เออใช่ เจมพยักหน้ารัว แล้วเด็กที่พวกมึงสองคนพูดถึงล่ะ พอไม่ยอมเชื่อง่ายๆ ในเมื่อเราสองคนเอ่ยถึงพายุออกมา น้องชายกูเองอ่ะ มึงมีน้องชายด้วยเหรอ ทำไมกูไม่รู้อ่ะ ก็ช่วงที่กูหายไปนั่นแหละ ผมตอบ อีกอย่างการบอกไปแบบนั้นก็ถือเป็นคำตอบที่พอเชื่อถือได้ นี่พวกมึงสองคนไม่ได้โกหกกูอยู่หรอกนะ พร้อมยังคงไม่ล้มเลิกความคิดเดิม แค่นี้ผมพอดูออกแล้วว่าถ้าพร้อมได้รู้ความจริง มันคงรับเรื่องนี้ไม่ได้ อยู่ดีจะบอกว่ามันมีลูก แถมยังโตขนาดนั้นอีกด้วย พร้อม มึงอย่าจ้องกูแบบนั้น เจมไม่หลบสายตายังไม่โดนเพื่อนสนิทจ้องหน้า แล้วหันไปขนของในรถออกมา กูขึ้นห้องก่อนนะ พวกมึงคุยแต่สบายแล้วกัน พูดจบก็เร่งฝีเท้าขึ้นห้องไปทันที และได้ทำให้ตอนนี้เหลือเพียงแค่ผมกับพร้อมที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ ผมพอดูออกว่าพร้อมยังไม่เชื่อเรื่องที่ผมพูด แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่คิดทำอะไรต่อ โดยจะแย่งของในมือผมไปถือให้แทน มึงยังป่วยอยู่อ่ะ เดี๋ยวกูถือให้ ถ้างั้นไปตลาดได้แล้ว ผมออกเดินไปทันทีโดยไม่ลืมชะลอความเร็วเพื่อให้คนนั้นได้เดินมาเคียงข้าง และช่วงที่เดินไปนั้น ผมเองก็ทำทีหันมองรอบด้านเพื่อหวังสังเกตท่าทีของพร้อม และนั้นทำให้ผมได้เห็นว่าใบหน้าของมันนั้น เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง คิ้วหนาชนหากันในบางครั้ง ซึ่งดูออกว่า มันกำลังใช้ความคิด แต่พอมันหันกลับมาทางผม มันก็ทำเพียงแค่ยิ้มบางๆให้ และหันกลับไป มองของที่อยู่ในมือ ไว้กูหาซื้อของเล่นให้น้องมึงสักชิ้นแล้วกัน พร้อมเอ่ยขึ้นมาเบาๆ มึงจะซื้อให้ลูก น้องชายกูเหรอ อืม ขอบใจนะ พร้อมไม่ตอบอะไร หากแต่เดินไปด้วยเงียบๆเราสองคนที่จะกินอาหารตามสั่งง่ายๆ ก่อนจะเดินไปซื้อของกินอีกนิดหน่อยแล้วจึงกลับห้อง ซึ่งพอมาถึง ผมก็รีบนั่งพักบนเตียงทันทีเพราะมีอาการแปลกๆเหมือนจะมีไข้อีก พร้อมเองก็ไม่รอช้า ที่จะเอาปรอทวัดไข้มาวัด จนได้รู้ว่าผมนั้นมีไข้ต่ำๆ ปวดหัวมากไหม ผมพยักหน้าให้แทนคำตอบเพราะตอนนี้ผมอยากนอนมาก แต่พอจะขยับตัวนอน พร้อมก็บอกให้ผมรอก่อน แล้วไปหยิบยาแก้ปวดมาให้ ผมเองก็กินมาทันที เพราะมันเป็นสิ่งเดียว ที่จะทำให้อาการนั้นหายไป และจากนั้น ก็ขยับตัวลงนอน อย่าได้อะไรอ่ะเรียกกูเข้าใจไหม อืม ผมตอบในลำคอพร้อมกับดวงตาที่หลับลงแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ได้หลับ หากแต่เป็นการพักสายตา และนั่นให้ผมได้ยินเสียงของพร้อมนั่งพูดคนเดียว คำพูดที่ทำให้ผมได้รู้ว่าสิ่งที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ไม่มีทางให้มันได้เชื่อได้ มันหายไป3 ปี แล้วอยู่ก็กลับมา แถมยังบอกว่ามีน้องชายอีก และแผลผ่าตัดแบบนั้นเป็นใครก็พอเดาออกว่าแผลอะไรอ่ะ แล้วทำไมไม่ต้องโกหกอ่ะ นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยยิ่งคิดยิ่งปวดหัว ตกลง มันหายไปไหนกันแน่เนี่ย เสียงบ่นพึมพำของพร้อม ผมได้ยินมาอย่างชัดเจนแต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ยังคงนอนนิ่งและรอฟังว่ามันจะพูดอะไรต่อ แต่มัน ก็เอาแต่นั่งตีความคิดตัวเองอยู่แบบนั้นเราก็อยากรู้ให้แน่ชัดว่าผมนั้นหายไปไหนกันแน่ แต่พอไม่ได้คำตอบที่พอใจ ผมก็ได้ยินเสียงมันลุกจากเก้าอี้ก่อนจะเดินไปที่เตียงของมัน เสียงของพร้อมเงียบไปสักพักจนผมคิดว่าอีกฝ่ายนั้นล้มเลิกความคิดที่อยากรู้เรื่องนั้นไป แต่แล้วเสียงของพร้อมก็ดังขึ้นถ้าผมนั้นเกือบตกใจและลืมตาขึ้นมา หรือว่าเด็กคนนั้นจะเป็นลูกของเราอ่ะ ผมไม่รู้ว่าพร้อมคิดแบบนั้นได้ยังไง แต่นั่นคือคำตอบที่ถูกต้อง เจมันต้องรู้เรื่องนี้แน่ ผมแอบมองไปทางเตียงของมันถึงได้เห็นว่าตอนนี้ พร้อมกำลังโทรหาใครบางคน และพออีกฝ่ายรับ พร้อมกับพูดขึ้นมาทันที เจมส์กูรู้นะว่ามึงอ่ะ รู้เรื่องของเซฟบอกกูมา แล้วก็ห้ามวางสายด้วยไม่อย่างนั้นน่ะ กูจะบุกไปที่ห้องมึงเอง พอไม่ใช่แค่ถาม แต่กำลังขู่อีกฝ่ายให้บอกความจริงซึ่งพอได้ยินแบบนั้น มันก็ทำให้ผมรู้สึกกลัวขึ้นมา ถ้าพร้อมรู้ความจริงแล้ว มันจะทำยังไง อะไรนะ มึงสัญญากับมันไว้ว่าห้ามบอกกูอย่างนั้นเหรอ พร้อมพูดทวนสิ่งตัวเองได้ยิน ก่อนจะไปทางผมซึ่งแน่นอนว่า มันเป็นจังหวะเดียวกับที่สายตาของเราประสานกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูถามมันเอง กูจะถามจนกว่ามันจะบอกความจริงว่า มันหายไปไหนมา พร้อมตัดสายนั้นและขยับตัวไปนั่งข้างเตียงของผมแทน สายตาของมันในตอนนี้ดูน่ากลัวมาก เพราะมันไม่ใช่แววตาของพร้อมที่ผมรู้จัก ได้ยินแล้วใช่ไหม พร้อมเอ่ยเสียงเรียกซึ่งผม ก็ทำทีพยักหน้าให้แทน มึงอยากรู้ไหมว่าทำไมกูหายไปไหนมา ผมถาม เพราะผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามันรู้ มันช่วยอะไรผมได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจเองทั้งหมด เลยไม่ว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็พร้อมสู้ชีวิตตัวเองเพื่อคนที่ผมรัก แม้ตรงนั้นจะไม่มีมันอยู่ก็ตาม เซฟ ที่ถามมาเนี่ย คือมึงไม่รู้เลยใช่ไหมว่ากูรู้สึกยังไงอ่ะ ทำไมกูต้องรู้อ่ะ ในเมื่อกูเองไม่เคยอยู่ในสายตามึงอ่ะ เซฟกูขอร้องล่ะ เลิกประชดกูได้แล้ว กูรักมึงแค่คนเดียวอ่ะได้ยินไหมกูรักมึง รักมาตั้งแต่เจอกันวันแรก และกูก็รักมาตลอด แม้แต่ตอนนี้ กูก็รักมึงไม่เคยเปลี่ยน รักอย่างนั้นเหรอ ใครก็พูดได้ปะวะ นี่มึงยังคิดมากเรื่องฟ้าอยู่สินะ ได้ เดี๋ยวกูทำให้มึงเชื่อเองว่ากูพูดจริง พอไม่รอให้เสียเวลา มันจัดการกดอะไรสักอย่างในมือถือแล้วจากนั้นเสียงสัญญาของมือถือก็ดังขึ้นแล้วสักพัก ก็มีเสียงของฟ้าดังขึ้นมา ว่าไงพร้อม ฟ้าสะดวกคุยไหม มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ฟ้าจำเรื่องนั้นได้ไหม วันที่เราบอกปฏิเสธฟ้า ว่าเราคบกันไม่ได้อ่ะ พร้อมรีบพูดไปในสิ่งที่เกิดขึ้นและนั้นทำให้ปลายสายเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่เศร้า อย่าตอกย้ำฟ้าได้ไหมอ่ะแค่เนี้ยฟ้าก็เสียใจจะแย่แล้ว เราขอโทษนะ ไม่ต้องขอโทษหรอก ฟ้าเข้าใจ และอย่างฟ้าเองก็ดีใจด้วยนะ ที่พร้อมอ่ะเจอคนที่ตามหา แล้วตอนนี้ได้กลับมาคบกันหรือยังเนี่ย ยังเลยอ่ะ ที่โทรมาหาก็เพราะอยากให้ฟ้าเป็นคนยืนยันว่าเราสองคน ไม่ได้เป็นอะไรกันน่ะ เพื่อที่เขาได้เชื่อว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เราหลอกให้เขามาคนเดียว พร้อมไม่เพียงแค่พูด แต่สายตาคู่คมนั้นมองผมไปด้วย เราก็อยากให้ผมได้รับรู้ว่า มันคือคำพูดที่ออกมาจากใจ พร้อมเปิดลำโพงอยู่ใช่ไหม ใช่ ทำไมหรอ เซฟใช่ไหม คือฟ้าอยากจะบอกว่า พร้อมอะรอเซฟมานานแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา พร้อมเองอะก็เล่าเรื่องนี้ให้เราฟังด้วย จนวันที่พร้อมได้กลับมาเจอกับเซฟอะ พร้อมก็บอกเราเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะ แต่พอเราเองเปลี่ยนได้พร้อมมาเป็นแฟนด้วยอะ ก็เลยคิดอยากบอกรัก แต่สุดท้ายก็โดนปฏิเสธอะ แต่นั้นเซฟมั่นใจได้เลยนะ ว่าเราสองคนน่ะ ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกัน และที่สำคัญนะ หัวใจของพร้อมอ่ะ มีแค่เซฟแค่คนเดียวอย่างแน่นอน คำพูดที่ผมได้ยินจากปลายสายทำให้ผมมั่นใจว่า สิ่งที่พร้อมพูดมาทั้งหมดคือเรื่องจริง ขอบคุณมากนะฟ้า ยังไง เราขอคุยกันมันก่อนนะ พร้อมวางสายนั้นไป และขยับตัวเข้ามาใกล้ผม ตอนนี้ก็เคลียร์ทุกอย่างให้มึงแล้วอะ แล้วมึงละเซฟ บอกกูได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ แล้วเด็กนั่นคือลูกกูใช่ไหม และนี่คือสาเหตุที่มึงหายไปจากกูอะ มาถึงตอนนี้ผมคงต้องยอมรับความจริงและบอกให้อีกคนได้รู้ กูมีลูกกับมึง และนั่นคือสาเหตุที่กูหายไป คุยกันท้ายเรื่องนะครับ แล้วตอนนี้ พร้อมกับเซฟก็ได้เคลียร์ปัญหาเรื่องของฟ้าไปแล้วเรียบร้อย และได้รู้ความจริงจากปากของเซฟแล้วนะครับ เรื่องราวของสองคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปนั้น ก็ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย